โอ้ย ฮอดเฮือนแน่จักเทื่อแล้วเว้ย ปวดดากคักแล้วเว้ย กลับจากประเทศนอกก็มีแต่แจ่วบองแล้วเว้ย มาฝากอีแม่อยู่เฮือนเว้ย โอ้ย แจ่วบองซะก็แม่นหนักให้เนาะ ไปคลองเตย เบิดหลายปานใด 500 โอ้ย คือแพงแท้ รถแท็กซี่อยู่ด้านหน้า หยุดรถอยู่นี่ นี่คือการปล้น โอ้ย ปล้นจั่งใด เฮาเป็นตำรวจ ลงมาจากรถอยู่นี่ เอามือกุมหัว แล้วย่างลงมาเร็วๆ เข้า โอ้ย หาแดกดากเอ้ย หาออกมาฮอดเฮือนก็สอยกูโลดเนาะ
นั่งคุกเข่าละเมบลงไป เร็วๆ เข้า เร็วๆ เข้า ขนาหมอบลงไป
โอ้ย มีเงินจักบาท
เฮ้ย หมอ เงินอยู่ในสงดากมันนั่นน่ะ
ใส่อยู่นี่ลูกพี่ โอ้ จ้า ซ่อนบ่ ซ่อนบ่ ลูกพี่มาเอาไปเร็วๆ เข้า
ใส่มาเบิ่งดู โอ้ เงินอีหลีตัวนี้ ไปปล้นมาบ่ห่านี่แหม
ปล้นจั่งใดอยู่นี่นะ ข้อยเป็นบอย ข้อยสิหาเงินมาได้
อย่าลวดลาย อย่าลวดลาย ฮู้อยู่ดอก ไปปล้นมานั่นน่ะ เงินนี่หั่น เดี๋ยวยึดไว้ เข้าใจบ่
โอ้ย จ่าเสย เจ้าสิเว้าจั่งซั้นบ่ได้เด้ เงินก้อนสุดท้ายเด้นั่นน่ะ
เฮ้ย เอามันขึ้นรถ
โอ้ย มึงจำไว้นะ ไปหมดเข้าไป มึงถ่าหยังอยู่นี่ ไปได้ไหม
เย็นนี้เฮาต้องเลี้ยงฉลองกันนิดหน่อยเว้ย เฮ้อ หมานคักเว้ยมื้อนี้ ว่าจั่งใดเฮามื้อแลง ตำบักหุ่งร้านหน้าวัดแล้วหม่องมันคัก
โอ้ย ลูกพี่ไปผับพุ้นนะ หม่องมันเด็กดิ่ง เด็กดิ่งเว้ย
โอ้ย หาความคิดเข้าท่าเว้ย งั้นอาบน้ำแล้วตอนแลงเฮามาพ้อกันเด้อ เฮาสิส่งโตไว้หม่องนี้ละ แยกกันไป เข้าใจบ่
อย่าลืมมาหาบเด้อ
โอ้ โอ้ ห่ามึงเอ้ย เบรกแตกเว้ย
โอ้ย จะเป็นซัวนำตำรวจโง่เอ้ย
เหตุการณ์ครั้งนี้เฮาจะกักเตือนตัวไว้ซะก่อนเด้อ เข้าใจบ่ อย่าเฮ็ดอีกจักเทื่อ แบบลักลอยเลยปล้นขโมยอะนะ เข้าใจบ่
โอ้ย ผมบ่ได้ปล้นนะว่าผมเด็กเสิร์ฟ เด็กบอยแหม โอ้ย ก็แม่นใจร้ายใจดำ ใจจืดใจดำแท้เว้ย
ต่อปากต่อคำบ่ ตำรวจเว้าหยังให้เชื่อจังวะ ลงไปไป
แม่นหยัง
มึงลงไปยังวะ
แม่นหยังอยู่ในโรงจังได๋ก็จอดทำแม่น โอ้ย โอ้ย หาแดกดากเอ้ย ส่งกูแบบใหม่เลยเนาะ มึงอย่าให้กูได้เอาคืนนะ บักดำๆ หนวดๆ นะมึงนะ เฮ้ย บ้า